เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมครับ เอามือถือพกในห้องน้ำครับ ไม่ว่าจะนั่งทำธุระอะไรต่างๆ รวมถึงอาบน้ำครับ บางครั้งเราก็เอามือถือนะครับ ไปวางไว้ตรงเชลฟ์ไปวางไว้ที่แปรงฟันอะไรต่างๆครับ ปรากฏว่ามือถือแสนแพงของเรานะครับ โดนน้ำกระเด็นนะครับ หรือบางครั้งนะครับพลิกนะครับ ตกพื้นแตกอีกกระจายอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ผมก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ครับต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับ เรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ผมลองแล้วนะ เมื่อกี้แอบไปลองมา ต้องบอกว่าดีมากๆเลยครับ ก็คือตัวนี้เลยเป็นกล่องนะครับติดในห้องน้ำเอาไว้ใส่สำหรับใส่มือถือได้นะครับ ต้องบอกว่า S23 Ultra นะ พร้อมใส่เคสนะครับ ที่ว่าใหญ่ๆนะครับ ใส่กล่องนี้พอดีครับ ไม่บิดไม่งอไม่เบี้ยวครับ สามารถใส่ได้ง่ายเลย ต้องบอกว่าดีงามมากเลยครับ แน่นอนว่าถ้า S23 Ultra และใส่เคสพร้อมกันใส่ได้แล้วเนี่ย มือถือคุณใส่ได้แน่นอนเลยครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าในกล่องมันแถมอะไรมาแล้ว เดี๋ยวผมจะไปลองทดสอบนะครับ เอาน้ำกระเซ็นนู่นนี่นั่นนะครับ จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ เรามาเริ่มแกะเลยนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้สั่งมาจาก Shopee นะครับ ก็จะมีลิงก์ใต้คลิปนะ ไปดูกันว่ามีอะไรแถมบ้าง ยังไม่แกะเลยนะครับ ก็มีกล่องนะ ไม่มีอะไร แล้วก็ ในซองนะครับก็จะเป็นซองพลาสติก แล้วก็จะเป็นตัวนี้ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่เป็นพลาสติกแข็งนะ เอาเท่านี้เลยนะครับ จะมีตัวนี้นะ ฟองน้ำนะ เข้าใจว่าเอาไว้ดันให้ติดกับตัวนี้แล้วก็ทัดได้ สามารถทัดได้ด้วย ตัวนี้นะครับเป็นกาวสองหน้า เอาไว้ยึดนะกับกำแพง ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ตอนใช้ก็ใส่อย่างนี้แล้วก็ปิดเข้าไป โอเค ตรงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากก็คือเป็นที่แขวนนั่นเอง แต่ดูแล้วนะครับ ก็ไม่น่ารับน้ำหนักได้เยอะนะ ก็อาจจะ แขวนอะไรหนักๆไม่ได้นะ เดี๋ยวลองไปดูด้วยว่าแขวนเราเป็นยังไง โอเค
โอเค เดี๋ยวเราจะมาเอามือถือนะครับ ตัว S23 Ultra เลยนะ ใส่ในกล่องนะครับ นี่ตรงนี้กล่องอยู่นี่นะ เดี๋ยวใส่เข้าไปแล้วปึ๊บ ต้องบอกว่า พอกดสวิตช์เป็นอย่างนี้นะฮะ ต้องบอกว่า ใส่แล้วรูดขอบได้พอดีเลยนะ กำลังดีเลยฮะ เฮ้ยดีงามมากอ่ะผมว่าผมชอบนะ ทัชสกรีนได้ด้วยแล้วก็เล่นมือถือได้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูนะเรื่องประสิทธิภาพนะครับของการกันน้ำว่า มันกันได้ยังไงนะครับแต่ตรงนี้นะครับเห็นแล้วนะครับมันมีรูระบายอากาศอยู่ข้างล่างนี้นะแล้วก็ตรงข้างหลังนะครับมันก็จะแนบสนิทนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะรีวิวข้างๆกล่องให้ดูอีกทีหนึ่งตอนปิดนะแต่เมื่อกี้ผมลองแล้วล่ะก็คือรูเนี่ยเข้าไปได้แต่จะเห็นได้ว่านะครับมือถือนะ มัน ไม่อยู่ในขอบของตัวที่เปียกน้ำนั่นเองมันจะอยู่ข้างล่างนั่นเองครับ แล้วอย่างหนึ่งข้างหลังมือถือเนี่ยจะเห็นโฟมสีดำอ่ะมันรองอยู่หนามากดังนั้นถ้าน้ำซึมเข้าไปด้านหลังเครื่องเนี่ยตรงข้างหลังกล่องมันก็จะไม่โดนมือถือนั่นเองครับโอ้อันนี้เป็นไอเดียที่ดีมากถึงมีฟองน้ำนะเอาไว้ดันให้ทัชสกรีนได้ง่ายแล้วก็ ยังสามารถนะครับ กันน้ำที่ซึมไปจากขอบด้านหลังได้ด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวนี้ดีนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่า อุ๊ย พื้นมันเปียกว่ะ เช็ดก่อน เอาใหม่เอาใหม่ มาใส่เป็นชิ้นสองชิ้นแล้วกันก็เห็นละน่าจะเห็นละ โอเค ใส่เข้าไป แล้วก็ปิดนะ แล้วก็ปิดนะโอเค ต้องบอกว่าเห็นตรงนี้นะฮะ เป็นร่องอยู่นะก็เหมือนระบายอากาศนะตรงนี้ ถ้าเราอาบน้ำปกติ มือถือมันจะไม่อยู่ตรงนี้นะครับมือถือจะอยู่ขอบ เดี๋ยวลองให้ถ่ายรูปหน้าจอดีกว่าครับ จะมาเปิดน้ำแล้วนะครับ ปึ๊บ เปิดน้ำใส่ ดูดีน้ำเข้าร่องไหม อ๋อนี่นะครับน้ำเข้าร่องนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวเช็ดชู่เปียกนะครับมันเปียกนะ โอเคน้ำก็เลยเข้าร่อง แต่ด้านบนนะก็ยังโอเคอยู่นะ ไม่ได้เข้าด้านบนนะครับ ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าเดี๋ยวเราติดผนังใช่ไหมมันก็จะแค่กระเด็นกระดอยมา โอเค พอมาเปิดนะครับก็จะพบว่าเช็ดชู่นะครับเปียกด้านล่างนะครับด้านที่เป็นขอบตรงนี้นะส่วนด้านบนนะครับเมื่อกี้ผมสาดไปหมดเลยเนาะก็คือมันก็คือเข้าด้านร่องนี้ตรงนี้นี่เอง ก็คือถ้าเราติดกำแพง ร่องตรงนี้ก็จะมีสิทธิ์เข้าน้อยมากนะครับ เพราะว่ามันแนบสนิทนั่นเองเพราะว่าตอนปิดนั้นมันก็จะแนบสนิท พอติดกำแพงมันก็จะน้ำก็จะเข้าน้อยมากนะก็คือมีสิทธิ์เข้านั่นแหละถ้าเราไปสาดน้ำมันหนักๆแต่ว่า ตอนทัชสกรีนอะไรมันก็โอเคนะ
จากที่ลองเมื่อสักครู่นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวนี้นะครับ ขอบข้างล่างนะ มันซึมเข้าไปได้นะครับ แล้วอีกจุดบอดหนึ่งคือด้านหลังนะ ก็ถ้าเราเอาเล่นจริงๆรุนแรงเนี่ย มันก็จะซึมเข้าไปในร่องนี้ได้ แต่ทีนี้ครับพอเปิดมาครับ จะเห็นได้ว่าที่ซึมเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีฟองน้ำดันอยู่ข้างหลังนะ มันก็อาจจะโดนขอบเครื่องนั่นแหละผมว่า แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เอาน้ำไปสาดมันตรงๆเนี่ย ไอ้พวกน้ำกระเด็นเนี่ยมันไม่ซึมจากข้างหลังแน่นอน เพราะว่ามันจะติดอยู่กำแพงถูกไหมมันก็จะซึมจากข้างหน้าแทนถูกไหม ตรงนี้มันก็จะโดนแค่ข้างหน้าแล้วเราก็สามารถทัชสกรีนได้อย่างที่เมื่อกี้โชว์เลย จะเห็นได้ว่ามันดีงามมากเลยตัวนี้ ลองดูนะครับ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวนี้ ที่บอกเลยนะครับว่าดีงามมากเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถ touch screen นะจากที่ลองไปเมื่อกี้นะ touch screen ได้ ถ้าใครชอบนะครับ แล้วก็กันน้ำตอนอาบน้ำได้ด้วยนะ ถ้าใครชอบก็มีลิงก์ใต้คลิปนะอย่าลืมกดไปสั่งซื้อได้ บอกว่าราคาเบาๆมากเลยนะ โอเค แล้วก็มีที่แขวนด้วย แต่ที่แขวนก็ไม่แนะนำนะ เพราะเราเปิดปิดเปิดปิดเนี่ย ที่แขวนเนี่ยตอนเปิดปิดเนี่ยไอ้ที่แขวนมันจะหลุดออกมา ดังนั้นถ้าแขวนก็แขวนไปเลย หรือว่าถ้าปิดก็ปิดก่อน แล้วก็แขวนแล้วก็เอาแขวนออกมา แล้วก็ค่อยเปิดกล่อง ไม่งั้นเดี๋ยวที่แขวนหล่นนั่นเองครับ โอเค ยังไงก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมรับชมในคลิปถัดไปของผมอีกนะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย